แต่ตอนไปหาพี่สาวดาวเสาร์นะคะ เขาก็ไม่ยอมเล่นด้วยค่ะ เขามีความสุขในการเล่นหมุนวงแหวนของเขา
pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย เพื่อนใหม่ของดาวอังคาร หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือเล่มต่อจากเพื่อนคนแรกของดวงจันทร์ค่ะ คนวาดแล้วก็คนแต่งเรื่องนะคะ ใช้เซตเดียวกันเลย ครั้งนี้นะคะ ดาวอังคารเนี่ยเขาอยากมีเพื่อนนะคะ อยากมีสัตว์เลี้ยงก็เลยไปขอคุณพ่อดวงอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อดวงอาทิตย์ก็ไม่ยอมให้สัตว์เลี้ยงมานะคะ เขาก็เลยเหงาค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็มีเพื่อนใหม่มาเยือนเขาถึงดาวอังคารเลย จะเป็นใครไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เริ่มเรื่องนะคะ เกิดจากเจ้าดาวอังคารค่ะ เขาอยากจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ เขารู้สึกเศร้ามากเลยค่ะ เขาก็เลยไปหาคุณดวงอาทิตย์นะคะ ที่เป็นคุณพ่อบอกว่าขอเลี้ยงสัตว์ได้ไหม คุณพ่อบอกว่า โอ้ เรามีเจ้าพลูโตเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว แต่ว่าเจ้าพลูโตค่ะ มันอยู่ไกลมากๆ แล้วก็มีดาวเนปจูนกับดาวยูเรนัสคอยเลี้ยงเจ้าพลูโตอยู่ ดวงอาทิตย์บอกว่าสัตว์เลี้ยงเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เลยนะ ไม่ได้มีแต่เรื่องสนุกสนานและต้องมีใครดูแลเจ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้อยู่ในวงโคจรด้วย คราวนี้นะคะ คุณพระอาทิตย์ก็บอกว่า โอ้ มีพี่น้องตั้ง7ดวงนะ ลองไปเลือกเล่นกับพี่น้องดูละกัน แต่ตอนไปหาพี่สาวดาวเสาร์นะคะ เขาก็ไม่ยอมเล่นด้วยค่ะ เขามีความสุขในการเล่นหมุนวงแหวนของเขา หรือว่าไปหาพี่ดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสก็มัวยุ่งอยู่กับการจัดการดวงจันทร์ที่มีอยู่มากมายเลยล่ะค่ะ คราวนี้ก็คาดหวังจะมาเล่นกับโลกนะคะ โลกก็บอกว่าอยากเล่นด้วยนะ แต่ว่าต้องส่งคนอีกครึ่งโลกเข้านอนนะคะ ส่วนคราวนี้ไปหาดาวศุกร์น้องสาวแทนนะ ดาวศุกร์บอกว่า โอ้ ไม่อยากจะเล่นเลย เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยมีอุณหภูมิสูงมาก อยากจะพักผ่อนค่ะ คราวนี้ก็มาหาดาวพุธนะคะ แต่ว่าดาวพุธน้องเล็กมากๆเลยค่ะ เขาต้องอยู่ใกล้ๆคุณพ่อนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครเล่นกับดาวอังคารอยู่ดี แต่ว่ามีบางอย่างกำลังมาแล้วค่ะ มียานอวกาศขนาดเล็ก2ลำกำลังพุ่งมาที่ดาวอังคารนะคะ แล้วมันก็ร่อนลงจอดค่ะ บนพื้นผิวดาวอังคาร มันเป็นของขวัญนะคะจากโลก ก็คือยานสำรวจนะคะ2ลำ ชื่อ Spirit และ Opportunity นะคะ พวกมันเนี่ยวิ่งสำรวจรอบดวงดาวอังคารเลย ตอนนี้นะคะ ดาวอังคารก็เริ่มมีความสุขมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ ด้านหลังนะคะก็เป็นเรื่องของระบบสุริยะของเราค่ะ ว่าแต่ละดวงเนี่ยห่างจากดวงอาทิตย์กี่ร้อยล้านไมล์นะคะ และมีเรื่องน่ารู้อะไรบ้างค่ะ อย่างเช่น ดาวพฤหัสเนี่ยมีดวงจันทร์มากกว่า 75 ดวงเลยนะ หรือดาวพลูโตเนี่ยที่เป็นดาวเคราะห์แคระนะคะ มีธารน้ำแข็งรูปหัวใจที่มีขนาดใหญ่กว่ารัฐเท็กซัสด้วยค่ะ ภารกิจสู่ดาวอังคารนะคะ จริงๆ มียานหลายลำแล้วที่ไปสำรวจที่ดาวอังคาร เช่น ยาน Sojourner ยาน Spirit และ Opportunity นะคะ แล้วก็มีรูปของยานจริงๆ ให้ดูด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ฝากกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ